สบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องปองไปทุงหม่องถุกบ่อเนาะมาเผามาพ่ากับซองเศ้าหลาบานหน้าอีกเลยพี่น้องเอากับพาพี่น้องมามาเราหวยเราห้องอีเลยพี่น้องมาหาเห็ดตามเคยแต่หาบบมมหาเห็ดปวกได้พอพี่น้องมืมอจะพาพี่น้องมาหาเห็ดเกาะเห็ดปวกเอาไปเลยมันบัวร่เขาหาบดเลยมันเถ่าเลยพี่น้องเลย มาก็จะพาผีพาน้องมาหาเห็ดเกาะเหมือนแบบนี้มาสี่คนแต่เพิ่นอยู่พูนมากับน้องกันกับแอนมอสกับมีไหทองกับหมาสองโตพี่น้องไปไปหลุดน,น้ำกันว่าสิได้หรือบ่เดี๋ยวพี่น้องดอกแรกของเฮาดอกแรกแห่งมานเขามากับน้องแอนมอสสบายดีพี่น้องอ น้องเอนมอสก็มาก็มีหท่องมีทองอยิงง่งขนะมากพี่น้องเ้ยไปไปหลูกเดีพี่น้องกันเห็นบนนนนกันกระไดเี่นองสบายดีสุนัสบายดีป้าลุงลิ้ม้อเกยพ่น้อเกี้ Nó chỉ lại nó Nó mất cái đại mấy nào ơi không Mất cái kính nữa, mất cái hai hết pin Phải, cái hả Trời Biết ông tìm Trời Nói ngọt Cái gì Cái gì đây nè Cái đề cô Kìa bưng Nó mất hết bỏ lúc Nó mất hết bỏ hết pet kìa nè mẹ Mà nóng bận vì nó Để nóng bận hả bỏ

เอ็ด <laughs> มอสเดินไปเหนาะมั่งพี่ลูกมดัดเขี่ยพี่น้องเขากะพอมมันอยู่ในใบายางแล้วก็สีผ้ากันเขีย่ยนี่ด้พี่น้องยุ่งกายไรไรเอนดมอสเทน,นอยู่บ่ <laughs> Thì à? Ồ, ai con nóng cánh hình mình đọc cái nội vậy <laughs> Kế ba mong là đọc xong đọc Chịt nâng đọc Chịt mình tự Không có là ngọt kìa rừng tự đọc Đọc này ngam. เฮ็ดก็ออกบบไลายพี่น้องไหมมองจะดอกสองดอกน้องกันเห็นอีกแ้บพี่น้องงามอีเนะดอกบ้ากันจีนพี่น้องกำลังเป็นจีนอนเดฟพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดยางเฮ็ดกับยาง ป่ายางพี่น้องเลยโอ้ยเห็ดเถาบรรยากาศป่าเฮาพี่น้องตือต้นยางเพราะว่าเห็ดก่อด้วยเห็ดแดงกับบัณแม่น้องกันมันสิออกแะเท่าป่ายาง ของทิศอื่นเจ้าคนจีฮาทเทแถวใดเอาก็เขียแบบนี้พี่น้องเลยเขียตามใบไม้น้นองมัดจะเห็นเห็ดพี่ช่าง <laughs> เห็ดเรืองพี่น้องเห็ดมันปูแต่ว่ามันเถ่าเลยแลหละเอาคือเอามันเดอกมันบ่หร้ายไปได้ มันเถ่าเลยพี่น้องมันบานเลยเฮาบอกเอามันดอกมันสิไปหาต่อไปฟูเด้อไปตามป่าเนี่ยเละไปเรื่อยๆหลังจากที่เฮาเลอกมาพี่น้องเฮาก็บอหอดคล้ายน้ำรดบ้านน้ำโมเมพี่น้องมันรู้ลงบนอะไเดี๋ยวสิไปบุญจะมึงก็รู้อยอีกฉี่เนาะ ทีแรกมันหัวหัวด้วยเกียดลงบนเลยพี่น้องเวยเดินจยาต้องไปเด็กเลยเฮ้ยน้ำอะไรแหงน้ำเกียดลงเลยลนี่ออนงงนพี่น้องแผ่นปูดแตกไปเลยไปใกล้เลยลูกดูตรงไหนกันน้ำหอยวะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเท่ากับไรดอกเท่ากับมาเทากันมาเบิ่งน้าบิ่งในฝนตกบ่าขึ้นนี่น้าหมังใครประทานสิไปเลยมันรู้นี่พี่จะย่านเนาะย่านมอดมบุญญาบุญญานตกลงสินี่ไปไปใหาเฮดไปไปเฮดอีกวะคะเฮดพี่เนาะ บรรยากาศน้ำเป็นแม่อยู่ยังเล็ดเด่เนาะบรรยากาศทั้งถ่ายพายพระทาตของเขาห่วยทางนี้กล <|so|> ัวไม่รู้เลยดีหยะเนาะแต่ฝั่งรู้ลูกบินเลยแต่นี่น้ำยังพุทธามาแห้งไปในศาสนาหนามากแห้ยน้ำไหลถาดคแต่ฝั่งเริ่มเกล็นเลยเนาะ อันมอสบหย่านตีอุ้ยบหย่านไปไปหาเห็ดไปหาเห็ดนกแก่นไปหาเห็ดต่อเข่าป่าโหเห็ดก็ออกบปลายพี่น้องเยไปหานกแกันอีกดอกหนึ่งไม่ใช่มีทองในลายในได้ เฮ็ดออกโบราณพี่น้องเอ้ยได้น้อยหนึ่งเฮ้หนึ่งแต่ช่วงก่างเฮาดำหน้าน่ะเฮ็ดออกลายเป็นอย่างเอ็นมอดแหลนมาหนาตาตื่นโอ้ยหนาตาตื่นเลยพี่น้องเป็นน้ำไหลโอ้ยบางช่วงเฮาดำหน้านะเฮ็ดออกลายเฮ็ดก่ออันนี้วังด้าหาหมูเรียกกรเต็นคุกเต็นกรตาแดงหงอยอยู่มา แต่อันนี้มันออกบุหรายถ้ามันออกเถนานไม่ถ่ายให้พี่น้องเ่งนีเนะไปให้เากระสิเลาะไปจะหน่อยกระสิเมื่อยเหลี่มมันโหเห็นพี่น้องเลยออโอ้ยเหย็ดเถ่า món ten hết em vĩnh vọng bừng do. Add món ten hết yu nay bay nga mãi. hết hùn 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 không? hùn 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 ở hùn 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 ก็ตาเได้เฮ็ดพกแกงอยู่บ่ผู้ได้พี่น้องหูหนูใหญ่แอนมอสเท็ดอีกแล้วพี่น้องแต่อยู่สูงสูงผูมันเคยแห่งงานเอาบ่ได้เอาบ่ได้ได้แต่เนมแอนมอสก็ตาดีแท้โอ้ตาดีเนาะงานเก็บไปเห็นพี่น้องเลยอันนี้เด็กพี่น้องดอกหนึ่ง cận hên lê vinh ông đọc này hết nhau hết nhau hết nhau hết hết nhau hết nhau hết nhau hết ยคือเห็นละโง่เขาใหามเอาดอกบับยงเห็ดละงูพี่จะาบเคยกินแบบนี้พี่นะงขี่กระเดื่อนเอาบวเอาตัวนี้ดอกนี้จะมางามแทะจึน ของกัน้องแม่ดอกรุดไปแลลวเห็ดงามเห็ดเท่ากับพี่น้องเอ้ย ก pues so ็เลาะมาเลาะมาจนห่อทงหน้าเลยพี่น้องเอ้ยก็จิพักกันอวยเมื่ออะไรแบบนี้ใช่ไหมท่องคนงานมาเบิ่งดูดเฮ็กเมยท่องได้เฮ็ดโบลายพี่น้องเอ้ยซับเอาหนมใหม่น้ำเอาไว้ของเฮาก็ได้สช่นนี้แหละพี่น้องพอได้อะแมลงมันออกเพราท่านหลาย คลิปนี้ข้าก็แสดงอำนาจพระจ่ายพี่น้องเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบ้ดสุขุสุขคนเนาะเบิอถุงมองทูกบอนผิดพลาดประกันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องสบายดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยังซองสศราหลาบบานหน้าเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้เฮาพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบ้ดถุงมองถูกบอนบ๊ายบาย